วัสดีครับผมซีช่อง ซี แอน นี่จะมาทำคลิปเกี่ยวกับอนิเมะซีรีส์นั่นเองจะมาทำคลิปเกี่ยวกับตัวละครในอนิเมะเรื่อง Chainsaw Man นะครับผมก็เป็นตัวละครที่เรียกว่าเป็นตัวละครโคตรบอสของ Chainsaw Man เป็นนางเอกนั่นแหละเป็นหนึ่งในตัวละครที่ถูกยกย่องให้เป็นนางเอกนะครับของเรื่องนั่นเองนะครับก็นั่นก็คือมาคิมะจังนั่นเองนะครับหรือผมผมขอเรียกว่ามาคิมะละกันนะครับเขาเป็นคนที่สนิทกับเอ่อพระเอกนะครับมากมากเลยนั่นเองนะครับก็เป็นคนที่สนิทกับเดนจิมากๆนะครับก็เป็นคนที่ช่วยเดนจิมาเลยนะครับช่วยเดนจิพลิกชีวิตเดนจิให้จากร้ายกลายเป็นดีได้เลยก็มาฟังประวัติคร่าวๆของเธอกันเลยนะครับผมมาคิมะนะครับเป็นตัวละครจากเรื่อง Chainsaw Man ที่แบบเป็นตัวละครหญิงที่ค่อนข้างร้ายกาจมากมากๆเลยนะครับที่เคยโผล่มาใน Chainsaw Man เป็นตัวละครที่ค่อนข้างร้ายกาจมากนะครับตัวละครหญิงตัวนี้นะครับก็เธอมีชื่อว่ามาคิมะนะครับเป็นมนุษย์นั่นเองนะครับแล้วก็มีพลังปีศาจนะครับก็คือเป็นพลังปีศาจนะครับฉายาผู้ปกครองควบคุมนั่นเองนะครับร่างกายของเธอลักษณะภายนอกของเธอนะเธอเป็นผู้หญิงตาตาดวงตาสีเหลืองนะครับลายวงแหวนนั่นเองนะอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีผมสีแดงนะครับหรือชมพูนะครับก็แล้วแต่คนจะมองนะครับผมแล้วก็จะชอบใส่เสื้อนะครับสูทนักล่าปีศาจนะครับก็คือเป็นเสื้อคล้ายๆกับเสื้อสูทนั่นแหละครับเป็นเสื้อในองค์กรของมาคิมะนั่นเองเป็นองค์กรในการล่าล่าปีพวกปีศาจหรือ monster นั่นเองนะครับผมแล้วก็เมื่อเธอใช้พลังที่แท้จริงนะครับจะมีโซ่นะครับจำนวนมากนะครับออกมาจากท้องของเธอนะครับแล้วก็วงแหวนก้อนเนื้อลอยอยู่บนหัวเธอด้วยนั่นเองก็คือจะมีพลังเกี่ยวกับจะมีโซ่ออกมานะครับจากท้องแล้วก็มีวงแหวนนะครับก้อนเนื้ออยู่บนหัวนั่นเองนะครับผมแล้วก็อายุเนี่ยเธอก็คืออายุยี่สิบสามถึงถึงสามสิบปีนะครับผมก็แต่ว่าเธอเนี่ยนะครับมีการยืนยันว่ามีตัวตนตั้งแต่จุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์มนุษย์เลยอีกว่าเธอเนี่ยอาจจะเป็นเผ่าปีศาจหรือซาตานนั่นเองนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่าแล้วก็ดึกดำบรรพ์มากๆนะครับตัวหนึ่งในเรื่อง Chainsaw Man ที่ที่เป็นตัวละครที่ที่เป็นมนุษย์ปีศาจนั่นเองนะครับงานอดิเรกของมาคิมะเนี่ยก็จะมีนะครับอยู่ประมาณเอ่อสามอย่างนั่นเองหนึ่งก็คือเล่นกับสุนัขนะครับผมที่บ้านนะครับผมพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ก็คือสุนัขที่ใช้ลากเลื่อนหิมะนั่นเองนะครับผมอย่างที่สองคือดูหนังภาพยนตร์หลายเรื่องนะครับเป็น ห้าถึงหก เรื่องต่อวันค่อนข้างเยอะนะครับก็คือแบบเหมือนคนสมัยนี้ชอบดูซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะครับผมแล้วก็ข้อที่สามก็คือเธอนะครับชอบนะครับผมเอ่อให้เดนจิเนี่ยเป็นทาสนั่นเองนะครับผมแล้วก็ให้แล้วก็ถ้าเดนจิเป็นทาสเนี่ยเธอจะให้รางวัลตามที่เดนจิขอนั่นเองก็ค่อนข้างแบบอืมเรียกว่าเป็นการทำให้คนอื่นนะเป็นการแบบให้คนอื่นไปกลายเป็นทาสของตนนะเพื่อจะมีรางวัลนั่นเองนั่นเองนะครับผม ก็นะครับผมก็ ของกินที่ชอบนะครับ เธอชอบอาหารนะครับผมตอนเช้าสไตล์ฝรั่ง ไข่ดาวแฮมไส้กรอกเบียร์กาแฟนั่นเองนะครับผม แล้วก็นิสัยนะครับ เธอก็เป็นคนที่ชอบโกหกหลอกลวงนะหลอกลวงนะครับผม หยิ่งยโสชอบความเจ็บปวดของผู้อื่นนะทำลายความบริสุทธิ์ชาวบ้านธรรมดาที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ต้องการพลังมหาศาลเพื่อกำจัดคู่แข่งนะครับผม มีการแสดงอารมณ์หัวเราะดีใจถ้าสิ่ง ที่ตนเองหวังสำเร็จนั่นเองแล้วก็ เป็นมีการแสดงอารมณ์โกรธนะครับผมถ้ามีสิ่งที่ขัดขวางเป้าหมายและเธอของเธอนะครับและจะพูดดูถูก เธอว่าเก่งกว่าเธอนั่นเองนะครับผมที่โกรธคนที่ดูถูกเธอว่าเก่งกว่าเธอนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับก็ของตัวมาคิมะก็เราไปฟังประวัติคร่าวๆในพลังปีศาจของมาคิมะเลยดีกว่านะครับพลังปีศาจของมาคิมะนะครับก็ อย่างแรกนะครับสามารถควบคุมและล้างสมองของผู้อื่นได้นั่นเองค่อนข้างโกงนะอย่างที่สองสามารถชุบชีวิต ควบคุมศพคนตายได้โคตรโกงนะอย่างที่สามนะครับสามารถเปลี่ยนแปลงดัดแปลงความทรงจำของผู้อื่น ให้กลายเป็นทาสได้นะให้กลายเป็นทาสของตนเองได้นะครับแล้วก็อย่างที่สี่สามารถชูนิ้ว ทำท่ายิงปืนแล้วก็พูดว่าปังนะครับยิงกระสุนพลังจิตได้โอ้โหอย่างเท่นะครับผม แล้วก็ มีพลังในการส่งคนนอกส่งคนออกจากนอกโลกกันนะโหพลังโคตรโกงระดับ Cosmic Being นะฮะนะครับอย่างที่ห้ามีพลังวิชาดาบนั่นเองนะครับผม อย่างที่หกนะมีมีพันธสัญญาอมอมตะนะครับที่ทำกับนายกรัฐมนตรีเฮ้ยของของญี่ปุ่นนะอ๋อนายกของญี่ปุ่นนะครับก็คือที่มาคิมะได้รับความบาดเจ็บนะจะถูก ส่งแบ่งไปที่ประชาชนญี่ปุ่นนะครับนั้นรูปแบบโรคภัยไข้เจ็บนะ และอุบัติเหตุนั้นทำให้มาคิมะอาจจะฆ่าตายได้ยากคือแบบส่งเชื้อนะทำให้แบบ ทหารไม่สามารถฆ่าได้คือค่อนข้างโกงนะ อย่างนี้อย่างที่เจ็ดนะครับดื่มเครื่องแอลกอฮอล์ได้โดยไม่รู้สึกเมาโหอันนี้เป็นพลังพิเศษแล้วนะอย่างที่แปดคือฉลาดมากๆนะครับผมมีสติปัญญาที่ค่อนข้างฉลาดนะอย่างที่เก้านะครับผม เมื่อมาคิมะสามารถเกิดใหม่วน วนเวียนระหว่างโลกมนุษย์และปีศาจทุกครั้งที่ตายนะครับได้นั่นเองนะอย่างที่สิบนะครับลอยกลางอากาศได้อย่างที่สิบเอ็ดนะครับสามารถฆ่าคนที่อ่อนแอกว่า เพียงแค่การจ้องมองหรือชี้นิ้วได้นะโคตรโกงนะอย่างที่สิบสองนะเชื่อมต่อสามารถเชื่อมต่อ การมองผ่านของสิ่งมีชีวิตที่ถูกที่ถูกเธอควบคุมเมื่อเธอควบควบคุมหนูหรือนกจำนวนมากทำให้เธอรู้สถานการณ์ปัจจุบันในไปทั่วโลกก็คือสามารถแบบควบคุมนกนะครับก็จะรู้ว่าท้องฟ้าทั่วโลกเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไงควบคุมหนูก็จะรู้ว่าพื้นดิน พื้นพื้นดินเป็นยังไงนะครับแบบเออโคตรโกงนะคือแบบพลังเธอมันโหดจริงๆสมไปเป็น last boss แล้วก็เป็นนางเอก <laughs> นั่นเองนะครับผม ก็คือต่อไปนะครับเป็นเอ่ออย่างที่สิบสามนะครับเธอ สามารถใช้มือบดขยี้ใครก็ได้ในระยะในระยะทั่วประเทศนะครับโอ้โหมากนะ อย่างที่สิบสี่สามารถเคลื่อนย้ายพริบตาไปไหนก็ได้นะครับหรือวาร์ปนั่นเองนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะต่อไปเป้าหมายนะครับเป้าหมายของเธอก็คือ จะครองโลกแล้วก็สร้างโลกที่ปราศปราศจากความกลัวนั่นเองนะครับ นี่คือประวัติคร่าวๆนะครับของ มาคิมะนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้บอกค่อนข้างยาวจริงมียาวกว่านี้แต่ผมว่าผมก็สรุปมาสั้นค่อนข้างสั้นแล้วนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับหรือถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ